นา อัตถังโส อุตรัญจานิสังราชากุเวโรตปัสสะสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตเป
สวัสดีครับ พบกัน กับรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริเป็นมงคลโชคดีโชคดี พระผง สมเด็จ พระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ นำมาให้ทุกท่านได้ชมได้เห็นได้ทัศนะ กันแบบใกล้ชิดใกล้ชิด พบกัน ก็มีสิ่งดีๆ เรื่องราวเป็นสิริเป็นมงคลมาฝากทุกท่าน ภาพที่เห็นนี้คือ พระ สมเด็จ พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ พระสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อพริ้ง วัดบางปะกอก สร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โอ้โห สิบสี่ หก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ โอ้โห นานมาก งดงามด้านหน้าเป็นพิมพ์พระสมเด็จ ที่เราเห็นที่เราชินตาและมีศรัทธา ด้านหลังเป็น รูปเหมือน หลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอก พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ ครั้งใหญ่สำคัญมีครูบาอาจารย์ ผู้มีพุทธาคม มากมาย เช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โกงธนู หลวงพ่อเทียม วัดกษัตริย์ธิราช และคณาจารย์อื่นๆอีกมากมายครับ นับเป็นพระผงสมเด็จ ที่ลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธา เคารพบูชา ค้นหาเพื่อบูชาติดตัวเป็นสิริมงคล เช่นเดียวกับ บิ๊กแอ๊ด ก็นำมาบูชาสาธุยกมือท่วมหัว ตั้งนะโมสามจบ บูชาอธิษฐาน พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพรโชคดี ร่ำรวยสมความปรารถนา แคล้วคลาดปลอดภัยทำธุรกิจการงานค้าขาย สำเร็จทุกประการ เรียกว่า เรียกว่าพระพุทธคุณร้อยแปด จะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นเรื่องราวความ ตั้งใจศรัทธาแล้วสำเร็จทุกประการ ขอบคุณขอบคุณคนดังใจดีนะครับ อาจารย์ออส นี่ผมมีเพจอาจารย์ออสมอบให้ทุกท่านด้วยเพื่อจะติดต่อนะครับอาจารย์ออสมอบพระ สมเด็จ นะครับ หลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกสองห้าหนึ่งสี่มอบให้บิ๊กแอ๊ดแหมชื่นใจขอบคุณครับอาจารย์ออสครับ พูดถึงเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของพระสมเด็จหลวงพ่อพริ้งบารมีหลวงพ่อพริ้งแห่งวัดบางปะกอกนั้น ศักดิ์สิทธิ์ ตามคำอธิษฐานจริงๆ อัญเชิญ หยิบพระผง พุทธคุณองค์นี้ขึ้นมาอธิษฐาน ขนลุกขนชัน ปลื้มปีติ เรียกว่าอธิบายไม่ถูกทีเดียว นำมาฝากทุกท่านคิดว่า อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ใครอยากได้ลองติดต่ออาจารย์ออสดูนะครับ ทำเพจ มาให้ทุกท่านได้เห็นได้ชมนะครับ ก็ฝากไว้ว่ามีพระบูชาไม่ลืมเป็นคนดีไม่ลืมคำสั่งสอนของหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกหรือครูบาอาจารย์ทุกๆองค์ล่ะครับ ปฏิบัติเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวที รับรองโชคดีร่ำรวยสมความปรารถนาแคล้วคลาด เจริญเจริญแน่นอนวันนี้ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีครับ
เทวา มโนสาเวโตมาป มานะปานาเทวนาคาจากุตวาภาสลายวา